สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะให้จะคุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเราจะเริ่มต้นการอ่านดวงภาพรวมด้วยพลังงานไพ่คู่บุญนะคะพลังงานไพ่มีความแม่นยำมีความศักดิ์สิทธิ์ความขลังในตัวไพ่เองอยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าปักนี้มีเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎบ้างนะคะไพ่ใบที่หนึ่งเป็นไพ่ประจำตัวนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดและทบทวนไตร่ตรองค่ะหมายเลขหกสิบเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาแปลว่าท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าผีผามตัดสินใจต้องคิดให้หนักต้องต้องเอ่อคิดให้ถี่ถ้วนทบทวนอะไรต่างๆนานาให้ให้ดีอ่ะต้องระมัดระวังให้มากไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะคะทำได้แต่แค่เราต้องรอบคอบนะคะหมายเลขหกสิบเจ็ดคิดทบทวนนะคะในตำแหน่งการเงินนะคะท่านกำลังมีแผนเก็บสะสมเก็บเล็กผสมน้อยก็ได้นะคะก็คือที่ผ่านมาอาจจะจ่ายเงินแบบเอ่อซื้อความสะดวกสบายให้ตัวเองแบบอาจจะแปลว่าคุณน่ะใช้จ่ายค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะแต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าเงินมีค่าและจะสร้างตัวเองให้มั่นคงแบบไหนอะไรยังไงไพ่จึงขึ้นว่าเก็บสะสมนะคะแปลว่าคุณเริ่มที่จะวางแผนชีวิตคุณละคุณเริ่มคิดแล้วว่าคุณจะสร้างตัวคุณแบบไหนทำไงจะมีรายได้เข้ามาอะไรแบบนั้นจากความหมายไพ่แต่ถ้ามองในแง่ของการทำมาหากินนะคะคุณเป็นคนมีความอดทนนะคะมีความรู้สึกไม่ทำอะไรแบบมันมันข้ามขั้นแต่น่าจะแปลว่าการทำอะไรที่เป็นสเต็ปค่อยเป็นค่อยไปอาจจะตีความหมายว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในตำแหน่งการเงินมันแปลว่าท่านไม่หมิ่นเงินน้อยอ่ะนะได้รายได้เท่าไหร่เราก็เอานะคะการที่สมมุติว่าเขาขายของเนี่ยขายราคานี้แต่เน้นเน้นจำนวนคนแต่อาจจะไม่ได้ขายแพงแต่เมื่อจำนวนคนเยอะก็ได้เงินเยอะเนี่ยอยู่ในความหมายไพ่ใบนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นยังมองว่าในเรื่องของการเงินการหารายได้คุณทำได้ดีค่ะเพราะคุณไม่ไม่เกี่ยงกับเงินจะเข้ามาเท่าไหร่จากเล็กๆไปใหญ่ๆมั่นคงแน่นอนค่ะ พลังงานไพ่ใบถัดไปในตำแหน่งคอนแทคการติดต่อการสื่อสารการสังคม ไพ่หมายเลขสิบหกค่ะ ร่มเย็นเป็นสุขเป็นภาพลุกขเทวดาคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ยดีที่สุดนะคะ และเวลาคุณเจรจาพาทีอะไรกับใครมีเสน่ห์ค่ะติดต่อเจรจาเรื่องงานเรื่องเอ่อการทำสัญญาก็สำเร็จคุณจะมีความสุขค่ะหมายเลขสามห้าผู้สมพลให้บอกว่า ศึกษาหาความสุข อยู่ใน เขาเรียกว่าตำแหน่งครอบครัว ครอบครัวคุณ รวมทั้งตัวคุณจะมีความสุขค่ะเข้าอกเข้าใจถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีค่ะ ในตำแหน่งบุตรบริวารตำแหน่งตีโกนหน้าลัคนา นะอาจารย์ไม่ได้แปลจากข้อความอาจารย์แปลจากพลังงานไพ่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เหตุการณ์อะไรที่ผ่านมาอาจจะผิดพลาดบ้างนะคะแต่ความผิดพลาดคือบทเรียนที่คุณจะไม่ ทำให้มันต้องเกิดซ้ำอีกค่ะ มันจะเป็นเหมือนเป็นบันไดกุยทางไปสู่ความสำเร็จมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลงทุนทำอะไรคุณอาจจะ ทำแล้วไม่สำเร็จมาก่อนแต่เที่ยวนี้สำเร็จ เพราะได้บทเรียนมาแล้วเห็น การที่จะแก้ปัญหาอะไรยังไงคุณทำได้นะคะ ในตำแหน่งศัตรูสิ่งที่ดียังเหลืออยู่หมายเลขสามศูนย์ นะคะ ถ้ามองไพ่ใบนี้ก็น่าจะแปลว่า ถ้าเรื่องศัตรูนะอาจารย์มองไม่มีศัตรู น่าจะเหมือนคนต่างคนต่างไปละอะไรประมาณนั้น ที่เหลืออยู่อาจจะเป็นความทรงจำดีๆก็ได้ศัตรูกลับมาเป็นมิตรก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักปักหลักหมายเลขสามสามยึดมั่นถือมั่นมั่นคงถาวรกับคุณนี้แหละค่ะ สุขภาพนะคะอาจจะมีเกณฑ์ เอ่อเนื้องอกซีสต์มดลูกรังไข่ถุงอัณฑะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ อันเนี้ยเข้าโรงพยาบาลเสริมความงามอะไรก็ได้ก็แก้ไขปัญหาไพ่ใบนี้ได้ เหมือนกันนะคะคล้ายๆไพ่ Tower ใบนี้นะคะ ตำแหน่ง สุภาพผู้หลักผู้ใหญ่ยังสนับสนุนนะคะได้เทพอาทิตย์กับดาวพฤหัสห้าหนึ่งค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาเรื่องงานถูกผลักดันเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ยังมีโอกาสดีๆทางการงานการงานคุณมีช้อยเข้ามาเยอะมากๆถ้าคุณดีลงานอยู่คุณก็ดีลได้หลายจ็อบนะคะได้เยอะ โชคลาภได้จากความฝันก็ได้หมายเลขสองเจ็ดนะคะ คุณชอบทำธุรกิจกิจการอะไรก็ตามที่มันเป็นส่วนรวม ไม่ใช่เราได้รับแต่อย่างเดียว แต่เรารู้จักแบ่งปันและแชร์ไปให้คนอื่นค่ะ นี่คือความดีของคุณ จะทำให้คุณมีชีวิตที่ก้าวหน้านะคะ เรามาต่อด้วยความรักคนมีคู่ค่ะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ไพ่เจ้าชายถือเหรียญแต่ภาพเป็นคนกำลังนั่ง เล่นดนตรีนะคะก็ก็เหมือนการแสดงกลางแจ้งแล้วมีคน ให้ค่าตอบแทน นะก็ มันไม่ได้แปลว่าการขอทานนะใบนี้ อืมจะแปลว่าเรามีอาชีพทำ เอ่อ อะไรก็ได้อาจารย์มองว่าอะไรที่มันไม่ผิดทำไปเถอะ คุณจะมีรายได้ดีๆเข้ามา ยิ่งไพ่ขยายด้วยเดอะซันต้องบอกว่าดีมากๆหรือถ้าแปลความรักก็ต้องบอกว่าเขาคนนั้น ยังให้ความสำคัญกับคุณมีเกณฑ์นัดเจอเจอกันค่ะ เนี่ยได้นัดเจอกันจริงๆเนี่ย วิ่งซ้ำหมวกปิวเลย อืมอัศวินดาบนะคะอาจารย์มองว่าคุณกับเขามีเกณฑ์ตกลงปรงใจ ที่จะเป็นคู่รักกันค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นอีก ก็ยังมีโหมดของความ ฉอเลาะออซาะอย่างเงี้ยไม่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะ ความรัก เหมือนลงเอยด้วยดีนะคะแบบนี้นะ เข้าประตูวิวาห์ก็ได้นะคะ เอ่อพลังงานไพ่เขาคนนี้อยากดูแลอยาก support คุณอะไรก็ตามที่เป็นความต้องการของคุณ เขายินดีที่จะแบกรับทุกอย่างร่วมกับคุณนะคะ ถ้าอะไรที่ไม่เข้าใจก็อยากให้คุณไถ่ถามหรือพูด ออกมาตรงๆ เขาไม่ชอบคนเก็บงำความรู้สึกนะคะ และอนาคตความสัมพันธ์คุณกับเขาคนนี้จะเป็นยังไง เขาง้อคุณค่ะถือกุหลาบช่อโตๆมาง้อคุณเลยเขากลัวที่สุดจะสูญเสียคุณไปเขาทนไม่ได้นะคะ เนี่ยเขากลัวที่สุดว่าจะมีคนอื่นมาแย่งคุณไป เขารักและห่วงใยคุณค่ะ เขาจะแสดงพละกำลังแสดงความตั้งใจจริงว่าเขารักคุณจริง จนกว่าคุณจะใจอ่อนนะคะคนคนนี้เข้ามาออกในแนวตื้อๆเหมือนกันนะคะ อขอดูพลังงานไพ่ ข้อความจากไพ่นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรผ่านไพ่ เขาบอกว่าเขาเหนื่อยนะ ถ้า ถ้าไม่จริงจังก็น่าจะบอกกัน อย่าให้ต้อง เหนื่อยกับการเล่นเกมอะไรประมาณนี้เขาจะพูดอย่างนี้นะคะ เพราะเขาจริงจังจริงใจ แต่เขาไม่แน่ใจคุณจริงจังหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาอะโชคดีนะที่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาอะ และอีกใบค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกผ่านไพ่นะคะ เขาบอกว่า อืม ฉันกำลังไปหาคุณนะ ที่รักโปรดเชื่อมั่นในตัวฉัน I coming for you baby please be believe in me นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะให้ คุณน่ะเชื่อและเข้าใจเขา ขอพลังงานไพ่ Romance Angel Reconciliation นะคะ เขามีความรู้สึกว่า โอ้โห คุณเหมือน เป็นคนที่คุ้นเคยกันมาก่อน และเป็นคนที่ พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล สรรหาให้ไม่ให้ได้มาเจอกันและตกลงปรงใจ มั่นหมายแต่งงานเป็นคู่รักค่ะ จงเชื่อในใจของฉัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ ขอไพ่สรุปและเป็นไพ่ไพ่คำแนะนำค่ะ ไพ่บอกให้แบ่งเวลารู้จัก พักผ่อนผ่อนคลาย เนี่ย ย้ำเตือนนะคะ ได้สละ บางสิ่ง ถ้ามองต่อเนื่องกันก็คือ อืม ให้เราอะ รู้จักพักผ่อนบ้าง อย่าทำงานหักโหมนะคะ ให้ถามหัวใจตัวเองลึกๆมีความสุขหรือยัง หรือต้องทำยังไง นะคะ ไพ่จะแนะนำได้ประมาณนี้ ต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ดีวิลค่ะ หกไม้ คุณปรารถนาที่ จะเดินทางไกล ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะ เก้าถ้วย คุณก็อาจจะมีแอบคิดแหละว่าเราจะไปเจอใครที่เป็น คนที่เรา เปิดใจรับได้ไหมนะคะ เหมือนชาวกรกฎมีความรู้สึกอยากมีใคร เข้ามาเคียงข้าง อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจ็บปวดหนักๆ สาหัสสากรรจ์มาก่อนนะ แต่ตอนนี้คุณเข้มแข็งแล้วนะ Six of Wands ชนะใจตัวเองด้วย นะคะ แปดเหรียญทำมาหาเงิน เก่ง ปากนี้รายได้เข้ามาเยอะก็ได้ ก็มีความสุขในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังปรารถนาที่จะอยากมีใครสักคนที่เข้าใจและรักจริงนะคะ มีไหมมาดูกันค่ะ เจ็ดเหรียญ โอ้โห มีแน่นอนค่ะ Lover ดู The Sun นะคะ เป็นคนที่จักรวาลส่งมา โชคชะตาฟ้าลิขิตล่ะค่ะ ที่จะได้เจอกัน เจอแบบเซอร์ไพรส์แบบบังเอิญ ไม่คิดว่า เออจะได้เจอหรือเจอเพราะการเดินทางก็ได้ เจอเพราะโซเชียลคุยกัน มีโอกาสจะเกิดความสัมพันธ์นะคะ แบบเนี้ยเป็นคู่รักค่ะ ขอพลังงานไพ่สรุปนะคะ โอ้โห ไพ่ไพ่ออกมาอาจารย์น่าจะเปิดหมดเลยล่ะค่ะ แบบนี้นะ โอเค เปิดเลยนะคะ อืม เนี่ยเขาจะขอความรักจากคุณ โอ้โห นะ เขาบอกเลยเนี่ย เขาโชว์หัวใจโชว์เงิน เขาอ่ะให้ความ support ดูแลนะเนี่ย คนเนี้ยเข้ามา โอ้โห ดูสิ เป็นครอบครัวเลยค่ะ สิบ Wheel of สิบ อ่า สิบถ้วย คุณเสน่ห์แรงมาก เขาชอบคุณนะคะ เปิดตัวคุณ นี่คือคู่แท้จะเข้ามาแล้วค่ะ นี่คือพลังงานไพ่บอกเลยนะคะ เรื่องจริงจะเกิดขึ้นได้ ไพ่มีความแม่นยำค่ะ ขอให้โชคดีกันนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ